เช้านี้ฝนตกนะครับ เช้านี้ฝนตกนะฮะแล้วก็ลมแรงด้วยครับผมเนาะ เราก็มาท่องเที่ยวนะครับ ประวัติศาสตร์ของตุรกีนะครับนะ พระราชวังเก่าแก่นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ
บรรยากาศรอบๆนะครับโอ้โหสนามหญ้าเขียวขจีครับ ก่อนเข้าไปเยี่ยมชมพระราชวังครับผม
เรียกว่าอะไรคะฝนตกแต่ก็ เย็นสบายนะคะ
ฝนตกพรำ
ไม่ถึงขั้นกับหนาวรุนแรงหรือว่าแบบ
อ่า ครับ
หนาวมากนะคะ แต่เราที่เราต้องเอาผ้าคลุมเพราะว่า
ครับ
save ตัวเองค่ะ เขาบอกว่าให้ร่างกายอบอุ่นไว้นะ
ใช่ใช่
ว้าวนะครับประตูทางเข้าพระราชวังนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าอลังการงานสร้างมากๆครับผมนะโอ้โหนะฮะนะต้องบอกว่าสร้างขึ้นในสมัยสุลต่านนะครับ เมห์เหม็ดที่2นะครับนะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่อิสตันบูลนะครับนะต้องบอกว่านะพระราชวังแห่งนี้นะครับ นะได้รับการนะครับ เรียกว่าอะไรสถาปนาให้เป็น มรดกโลกโดยองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติปีค.ศ. 1985 ด้วยนะครับผมนี่คือเป็น เมืองจำลองนะฮะสวยงามมากๆเลยครับผม
สวยมากๆเนาะ ครับ
อากาศเย็นมากครับ ไม่สามารถเอามือออกมาจากกระเป๋าได้ครับตอนนี้ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเราดูฝั่งนู้นนะ
โอ้ฝั่งนู้นฮะดูดิฮะ
จุดนี้เป็นจุดที่เราเห็นทะเลมาบาร่า
สวยไหม
ว้าวนะครับ วิวทิวทัศน์นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับนะอยู่บนภูเขานะฮะ นะถ้าเรามองลงไปเราก็จะเห็นทะเลนะฮะ ช่องแคบบอสฟอรัสนะครับซึ่ง นะต้องบอกว่า นะ ทำเลดีมากๆเลยนะฮะอากาศเย็นสบายนะครับผม นะต้องบอกว่านักท่องเที่ยวก็เดินทางมาทั่วโลกนะฮะ นะเพื่อมาเยี่ยมชมนะครับ นะพระราชวังแห่งนี้นะฮะ นะผมเองก็ นะรู้สึกดีนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมา เที่ยวตุรกีนะครับอิสตันบูลนะครับ นะเป็นคลิปนะฮะเป็นภาพความทรงจำดีๆนะครับ นะฮะอากาศเย็นหนาวนะครับเนาะ วิวสวยมากๆนะครับทุกท่านครับผม
ดูดิ นกเห็นไหม นกข้างก่อน
ไปเที่ยวกัน ต่อครับผม อ่างเก็บน้ำใต้ดินนะฮะซึ่งเป็นอุโมงค์เก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอิสตันบูลนะฮะ สามารถเก็บน้ำได้ถึง 88,000 ลูกบาศก์เมตร สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยคริสตศตวรรษที่ 6 ภายในอุโมงค์มีเสา เรียกว่าเสากลีต้นสูงใหญ่ค้ำเรียงรายเป็นแถวนะครับโอ้โหต้องบอกว่า สมัยก่อนนะครับ นะเขา สามารถสร้างอุโมงค์น้ำนะฮะเพื่อใช้ในเมืองเนาะ ยุคโบราณนะครับตั้งแต่ยุคโรมันนะครับต้องบอกว่าคนสมัยนั้นนะครับนะเขา สุดยอดมากๆเลยนะครับที่ สามารถสร้างอุโมงค์น้ำนะครับนะเพื่อใช้ในเมืองนะครับ นะ ใหญ่มากๆครับแล้วก็อลังการนะครับโอ้โห เป็นอุโมงค์ใต้ดินนะฮะใหญ่มากๆเลยครับผม
ก่อนเดินทางกลับไปเมืองไทยครับผมเราก็จะมาแวะเดินเที่ยวที่ตลาดสไปซ์นะฮะ
และก็
ครับ
ช็อป
ว้าวนี่คือของฝากครับผมของฝาก
ปิ้ ครับผม อันนี้เป็นขนม Turkish Delight ครับ เป็น ขนมขึ้นชื่อของประเทศตุรกีนะครับ
Turkish Delight ครับ ครับผม
ใครมาต้องซื้อเอาไปลองชิมดูลักษณะคล้ายๆกับกะละแมครับกะละแมสอดไส้ถั่วครับเหนียวเหนียวนุ่มๆโอ้เมื่อกี้อร่อยมากครับผม
ใช่ โอ้ ครับ เมื่อกี้ลองชิมดูละอร่อยไหม ต้องอร่อยไหมเมื่อกี้
อ๋ออร่อยมากค่ะ เราซื้อกลับไปแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นร้านที่ดีที่สุดแล้วก็ดังที่สุดในตลาดนี้นะคะ
ครับ
สไปซ์นะคะ
ราคาของเล็กเท่าไหร่ครับคุณต้อม
ราคากล่องหนึ่งประมาณ
ประมาณ 300 บาทนะ
ไม่ใช่ค่ะ ประมาณ 125 ลีรานะคะก็ตกประมาณ600กว่า
100 กว่าบาท
โอ้นะครับแล้วคึกคักมากๆเลย
บาท
นะครับเดี๋ยวให้ดูนะให้ดูบรรยากาศ นะครับ คนเยอะมากๆครับนะเป็นตลาดของฝากนะฮะก็จะมีเครื่องเทศนะครับแล้วก็มีพวกขนมเนาะ
ใช่
แล้วก็มีสมุนไพร นะของตุรกีนะครับนะ ทุกร้านนะครับขายแบบนี้หมดเลย สังเกตดูนะครับ
ข้อดีครับบอกข้อดีของที่นี่ให้ดูว่าขนม
ข้อดีก็คือ ครับ
Turkish Delight ที่เราซื้อเมื่อกี้อยากกินอันไหนอยากซื้ออันไหนบอกเขาชี้ครับแล้วชิมได้ครับ
ครับ ชี้แล้วชิมได้เลย
ได้ตัดสินใจชิมก่อนแล้วค่อยซื้อ
อ๋อนี่ไง
นี่เอาลองให้ดูครับ
เดี๋ยวให้ดูครับผมนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูนี่ฮะนี่ขนม นี่ขนม ช้อปปิ้งนะครับที่ ทักซิมสแควร์นะครับผมเนาะเป็นย่านธุรกิจของตุรกีนะครับผมเนาะ อิสตันบูลนะครับผมนะ
ครับคือตรงนี้เปรียบเสมือนกับถนนแฟชั่นครับถนนแฟชั่นสำหรับช้อปปิ้ง
อ๋อ ครับ
สำหรับผู้คนในอิสตันบูล
ครับผม
นะครับเปรียบเสมือนสยามสแควร์ครับ
อ๋อถ้าบ้านเราคือ
จะเป็น สยามสแควร์ใช่ครับก็จะเป็นร้านพวก
สยามสแควร์
local brand
เราเดินมานี่ฮะโอ้โหเกาลักตุรกีฮัลโหลฮัลโหลมา10 ลีลาครับผมลีลาละ5 บาท นะ
200 กรัม200 กรัมลีลาละ
1 ลีลาก็คือ5 บาทครับเพื่อนครับนะ ครับเนี่ย
Hoppa.
Thank you, thank you. สุดยอดคนจีนนะครับไม่มาเอ้ยมาต้องลองครับ
จ่ายตังค์
มาต้องลองจะได้รู้ครับโอเคมาตุรกีต้องกินไอศครีมนะตุรกีนะครับ
ครับ
ไอศครีมกวนจีนเขาบอกนะ
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับกินไอติม
โอ้โห ผมว่าอุณหภูมิตอนนี้น่าจะติดลบนะ
ครับ
เพราะเย็นมากเลย
ครับแล้วกินไอติมอร่อยไหมครับ
โอ้โห ยิ่งโคตรเย็นครับพี่
โคตรหนาวอ่ะ
โคตรเย็นอ่ะต้อมหนาวไหม
กินไอติมนะคะ ในอากาศติดลบ คนดีๆไม่ทำกันนะคะ
ไอติมก็เย็นอยู่แล้ว
ต้องคนแบบเรานี่แหละเคบับค่ะ
อ๋อเคบับตุรกีใช่ไหม อ๋อเขาเรียกว่าเคบับตุรกี
ครับ
อันนี้เรียกว่าเคบับตุรกี อร่อยมากครับ ลองทานละมาตุรกีต้องลองทานเคบับนะครับ ตุรกี
ต้นตำรับเคบับของโลกครับต้องตุรกีครับมาตุรกีไม่กินมาไม่ถึงครับ
ครับผม เนี่ยดู
ดูวิธีครับดูวิธีการสุดยอด
ดูครับผมดูนะฮะดู
นะครับ
โอเค very good very good
Check check.
ใช่ใช่วิดีโอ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  วิดีโอ
Yes, video.
yeah
Ah,
yeah very good very good very good
good. Where you from?
ฮะ
Where you from? Indonesia?
I from Thailand ครับ from Thailand
Thailand?
Thailand
How are you, man?
โอเคโอเค สถานที่นะท่องเที่ยวที่คนแวะเวียนมาซื้อครับเพราะว่า เคบับตุรกีขึ้นชื่อมากครับอร่อยแล้วมีไก่แล้วก็มีอาหารนะ ก็ ผมเองก็ได้ลองละนะครับ ก็อร่อยดีครับอร่อยดีนะ ก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าบรรยากาศนะครับ เราต้องลองชิมดูไม่ชิมไม่รู้นะครับ ผมได้เวลาเดินทางกลับไทยแล้วนะครับนะ โอ้โห สนามบินอิสตันบูลนะครับ <laughs> ใหญ่มากๆครับ สนามบินใหม่นะครับ เพิ่งเปิดได้1 ปีนะครับผมเนาะ โอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆเลย ครับผมตอนนี้กำลัง โหลดกระเป๋านะครับ โอเค บรรยากาศดูครับให้เดินดูนะครับผม โอเค ตอนนี้กำลังเดินทางโหลดกระเป๋านะครับ ก็เดินทางประมาณตี 1ระบบโหลดกระเป๋าเป็นระบบใหม่นะครับนะ ไม่มี เนี่ยฮะเป็นระบบใหม่ล่าสุดเลย นะครับ เป็นระบบใหม่ล่าสุดนะครับ กำลังศึกษาอยู่ครับผมครั้งแรกในชีวิต
ใส่ไงวะ
ต้องลองดูครับต้องลองดู
ใส่ไงวะเนี่ย ไม่เห็นมีใครเลย
ผมถามไกด์ดูสนามบินอิสตันบูลนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดกระเป๋านะครับนะ ตอนนี้
20 ได้ครับเขาให้
นะครับเรากำลังโหลดกระเป๋านะครับที่สนามบินอิสตันบูล
21 21อันนี้เดียวได้
นะฮะ
Next one, this one.
รอดละ
This one
รอดละเขียวรอดละ
ครับ
Lady, this for you.
โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะ
Çek baba çek. Biz de çek. Gülüyoruz mu?
กระเป๋าต้นอ่ะ
18 กิโล 20อ่ะ
20 18.
อ๋อโอเคโอเคโอเค thank you thank you นะนี่คือระบบใหม่ครับผมนะของไอ้สนามบินอิสตันบูลครับนะ โอ้โหทันสมัยมากๆเลยครับผมเนาะ ไม่ต้องใช้พนักงานแล้วครับผมในอนาคตก็คือใช้หุ่นยนต์ AI นะครับทำงานแทนคนได้เลย
YouTuber.
ยู
Yeah.
โอ้ very good very good.
Say hello to Thai people.
Hello
Hello,
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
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 <laughs> Very good very good very good ครับผม
What does it mean?
Hello.
ครับนี่ฮะเราก็
All good.
ศึกษา
This for you. You're welcome.
โอเค
Have a nice flight.
โอเคอ้าวครับผมได้เวลาเดินเล่นแล้วนะครับ หลังจากที่เรา
ที่จัดเต็ม
โหลดกระเป๋าเสร็จแล้วนะฮะ
แน่นไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างครับคุณเมธีคุณพัฒน์
โอ้โหสุดยอดครับผมสุดยอดทริปนี้บอกเลยว่า
ต้อม ครับผม
super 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 คุ้ม
ซุปเปอร์